เหตุการณ์น้ำท่วมในเขตเทศบาลเมืองสุโขทัยธานีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจนต้องปิดเส้นทางการจราจรในบริเวณใจกลางตลาดสดเทศบาลเมืองสุโขทัยธานีมีระดับน้ำท่วมสูง หกสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรรถปิกอัพไม่สามารถผ่านได้รวมถึงน้ำจากแม่น้ำยมยังได้ไหลเอ่อตามท่อระบายน้ำไปเติมที่บริเวณชุมชนคลองตาเพชรถนนบานเมืองและแผ่ขยายกว้างออกไปบนถนนจรดวิถีทองตั้งแต่สี่แยกไฟฟ้าเก่าถึงหน้าโรงเรียนอุดมดรุณีสูง ยี่สิบ เซนติเมตรล่าสุดพบรอยรั่วใหม่ห่างจากจุดบิ๊กแบ็กเดิมไม่ถึงเมตรชาวบ้านเริ่มผวาเกรงว่าจะถูกน้ำท่วมสูงกว่านี้ขณะที่นายมณฑลสุดประเสริฐว่าที่อธิบดีกรมการโยธาธิการและผังเมืองพร้อมด้วยนายจักรินเปลี่ยนวงผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนายทหารจากจังหวัดทหารบกพิษณุโลกเร่งไปดูยังจุดที่พบรอยรั่วและเร่งสั่งการให้เจ้าหน้าที่ทหารหรือสิ่งกีดขวางและนำกระสอบทรายไปอุดยังจุดที่เกิดรอยรั่วและสร้างแนวกั้นน้ำเพิ่มขึ้นอีกเพื่อไม่ให้น้ำไหลย้อนไปทางข้างวัดราชธานีอย่างไรก็ตามสถานการณ์น้ำในแม่น้ำยมขณะนี้มีแนวโน้มลดลงระดับน้ำในแม่น้ำยมวัดได้เจ็ดเมตรยี่สิบห้าเซนติเมตรฤดี ธนวณิชย์วรชัยทีมข่าวศิลาซิตี้นิวสุโขทัยเคเบิลทีวีรายงาน